อเล็ก เรนเดลพาส่องบ้านหลังใหญ่ที่ใกล้เป็นจริง 11 ห้องน้ำ 9 ห้องนอนค่ะ ขอแสดงความยินดีกับอเล็ก เรนเดล นักแสดงหนุ่มหล่อที่ถือฤกษ์ดี 16 มกราคม เข้าสู่ประตูวิวาห์กับเจนนี่แฟนสาวนอกวงการหลังคบหาดูใจกันมานานถึง 7 ปีค่ะ เริ่มต้นด้วยบรรยากาศสุดอบอุ่นในช่วงเช้า เมื่อเจ้าบ่าวนำขบวนขันหมาก ฝ่าด่านประตูเงินประตูทองอย่างครื้นเครง เพื่อมารับเจ้าสาวแสนสวยท่ามกลางเสียงหัวเราะและความสุขของครอบครัวและเพื่อนสนิทค่ะ เมื่อถึงฤกษ์ดี 8:29 นาทีอเล็กได้สวมแหวนหมั้นให้กับเจนนี่ในพิธีสุดเรียบง่ายแต่งดงาม เรียกได้ว่าเป็นภาพที่เต็มไปด้วยความปลื้มใจและซาบซึ้งค่ะ โดยในวันนี้ค่ะเราจะพาไปส่องเรือนหอหลังงามของหนุ่มอเล็กที่ได้สร้างแล้วเสร็จไปเมื่อปี 65 เรียกได้ว่าหลังใหญ่โตมากๆค่ะ อเล็ก เรนเดลยิ้มแก้มปริพาครอบครัวทำบุญขึ้นบ้านใหม่ พร้อมย้ายเข้ามาอยู่หลังนี้ใหญ่โตอลังการ 9 ห้องนอน 11 ห้องน้ำ ความฝันสูงสุดในชีวิตแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ทำให้ถึงจุดนี้ได้ เรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นกับครอบครัวของพระเอกหนุ่มสายรักโลกอย่างอเล็ก เรนเดล ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาแจ้งข่าวดีผ่านทาง IG ส่วนตัว หลังทุ่มเทสร้างบ้านหลังใหม่ให้ตัวเองและครอบครัวในที่สุดก็ถึงวันที่ได้ย้ายเข้าไปอยู่ พร้อมกับทำบุญขึ้นบ้านใหม่แล้ว ซึ่งบ้านหลังนี้ใหญ่โตมากพื้นที่ใช้สอย 9 ห้องนอน 11 ห้องน้ำกันเลยทีเดียวค่ะ โดยอเล็กได้โพสต์ภาพบรรยากาศในวันทำบุญบ้านใหม่ พร้อมข้อความที่เต็มไปด้วยความภูมิใจ พร้อมขอบคุณทุกคนที่ทำให้ถึงจุดนี้ได้ เราสามพี่น้องร่วมกันสร้างบ้านหลังนี้ด้วยความคิดที่ว่า ใครจะมีครอบครัวจะไปอยู่ที่ไหนเราไม่รู้ แต่เราจะกลับมาเจอกันที่บ้านหลังนี้จะพาลูกหลานมาหาคุณตาคุณยาย พอสร้างได้ครึ่งทางคุณพ่อคุณแม่ก็กลายเป็นคุณตาคุณยายจริงๆแล้วค่ะ